สวัสดีค่ะทุกคนฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว วันนี้ฉันจะสร้างบ้านให้ผึ้ง หวังว่าพวกมันจะชอบ แล้วบ้านผึ้งสร้างเสร็จแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะคะ พบกันใหม่ค่ะ